ตอน มรดกจากคุณย่า เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องตา วันนั้นคุณพ่อของน้องตา ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง จากจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่า คุณย่าเสียชีวิตแล้ว เป็นอันว่าน้องตารับรู้ พร้อมกับเตรียมตัวเดินทางไปร่วมงานศพ กับคุณพ่อคุณแม่ แต่ก่อนจะออกจากบ้านที่กรุงเทพ คุณยายบอกน้องตาว่า อย่าหยิบอะไรกลับมานะ น้องตาก็รู้สึกเอะใจ ปนแปลกใจ ทำไมอยู่ๆคุณยายถึงพูดขึ้นมาแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ออกเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์ตามปกติ เมื่อไปถึงงานศพ ถูกจัดขึ้นบ้านหลังหนึ่งแถวชนบท เป็นบ้านแบบสมัยก่อน ที่มีห้องน้ำอยู่ด้านนอก ผ่านไปวันสองวันแรก ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งคืนวันที่3หลังจากงานศพถูกจัดเสร็จเรียบร้อย น้องตากำลังจะอาบน้ำ ห้องน้ำถูกสร้างแยกออกจากตัวบ้าน ก็เดินเข้าห้องน้ำตามปกติ ไม่ได้คิด หรือเอะใจอะไร ห้องน้ำถูกสร้างด้วยไม้เป็นท่อนๆก็จะมีเป็นช่องเป็นรูอะไรบ้าง ระหว่างที่อาบน้ำอยู่นั้น น้องตาเริ่มได้ยินเสียงกึกกึกกักกัก เสียงคล้ายๆกับคนเดินอยู่ด้านนอก น้องตาคิดในใจว่า มีใครมาแอบดูหรือเปล่า หรือมีใครจะมาทำอะไรหรือเปล่าจะได้ตะโกนให้คุณพ่อคุณแม่ ที่นั่งอยู่ในบ้านออกมาช่วย น้องตานั่งนิ่งเงียบ ตั้งใจฟัง และคิดว่าเสียงอะไร จนกระทั่งเสียงนั้นวนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำน้องตาตัดสินใจ ผลักประตูออกไป แต่กลับไม่พบอะไร และเดินกลับเข้าห้องน้ำเหมือนเดิม ปกติที่น้องตาอยู่คนเดียว ถ้ามันมีอะไรรอบตัวผิดปกติ จะรู้สึกหรือสัมผัสได้ในทันที ตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่า ด้านหลังห้องน้ำมีอะไรแปลกๆจึงรีบหันไปมองดู เห็นเป็นมือพยายามสอดผ่านช่องไม้ ทั้งๆที่ช่องนั้นค่อนข้างเล็กมาก ลักษณะมือที่ยื่นเข้ามานั้น เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเหมือนมือคนแก่ ขยับไปมาคล้ายๆกับกวักมือเรียก พร้อมกับมีเสียงพูดขึ้นมาว่า อย่าลืมไปเอานะ พอพูดจบมือนั้นก็ค่อยๆถอยกลับไป น้องตางงว่าใครมาแกล้งอะไร รีบออกจากห้องน้ำเพื่อมาดู แต่ก็ไม่มีใคร จึงเดินขึ้นบนบ้านไปหาแม่ แล้วเล่าให้แม่ฟังว่า เมื่อกี้มีมือจากไหนก็ไม่รู้ สอดเข้ามาในห้องน้ำพูดว่าอย่าลืมเอาไปนะ คุณแม่ก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกลูกอาจจะตาฝาดไปเองหรือเปล่า อย่าคิดมากไปเลยนะ ทุกอย่างก็ผ่านไป หลังจากนั้นคืนต่อมา น้องตานอนอยู่บนเตียงกับแม่ ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า อย่าลืมเอาไปนะ ประโยคเดิม น้องหันไปบอกคุณแม่ คุณแม่ก็ตะโกนสวนกลับมาว่า ก็ให้ลูกมึงไปสิ น้องตารู้สึกงงว่า อ้าว แม่พูดกับใคร และเริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนยายทัก ก่อนเดินทางออกมาแล้วว่า อย่าเอาอะไรกลับมา พอมาตอนนี้ คุณแม่ก็พูดอะไรแปลกๆขึ้นมาอีก น้องตาก็ได้แต่งง หาคำตอบอะไรไม่ได้เลย วันเผาผ่านไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงที่ได้ยินในทุกๆคืนว่าอย่าลืมเอามานะ ก็เริ่มได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง ในฝันก็ไม่ได้ยินอะไร กระทั่งวันรุ่งขึ้นหลังจากวันเผา ทางครอบครัวก็ได้ไปเก็บอิฐของคนตาย แต่พอไปเก็บกระดูกเอามาเรียบเรียงแล้ว น้องตามองไปเห็นข้อมือด้านซ้ายของกระดูกคุณย่า เห็นมีกำไลทองวางอยู่ น้องตาพูดว่า กำไลสวยจัง ทำไมมันสวยอย่างนี้ มีพลอยมีอะไรด้วย จึงหันไปสะกิดแม่ สวยจังหนูอยากได้ แม่ตอบกลับมาว่า มันดำ ทุเรศขนาดนั้น อย่าเอามาเลยช่างมันเถอะ คุณแม่พูดสวนขึ้นมา น้องตาคิดในใจไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวค่อยให้แม่ซื้อให้ใหม่ และสักพักแม่ก็หันไปหาคุณพ่อ ที่ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วพ่อก็พูดขึ้นมาว่า กลับบ้าน กลับเดี๋ยวนี้เลย ด้วยน้ำเสียงที่ดุดันจริงจัง ทั้งหมดจึงเดินทางกลับกรุงเทพในทันที ไม่อยู่รอทำพิธีอื่นๆต่อ เมื่อกลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพ น้องตากลับมานั่งประมวลผล สรุปว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ จึงไปถามญาติอีกคนที่ไปงานด้วยกันว่า หนูถามจริงเถอะ ที่นั่นมันมีผีอะไรหรือเปล่า ญาติตอบกลับมาว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ไม่เห็นเจออะไร ไม่ได้รู้สึกแปลกๆนี่ น้องตาได้ฟังก็ไม่ได้คิดอะไร ใช้ชีวิตอยู่บ้านตามปกติ ทีนี้เสียงนั่นมาอีกแล้ว คราวนี้เสียงตามมาถึงที่บ้านเลย เอาไปสิ เอาไปเถอะนา น้องตาได้ยินเสียงแบบนี้อยู่เป็นสัปดาห์ คือไม่ได้เห็นอะไรนะ แต่เหมือนว่าพอนั่งๆอยู่แล้ว ใจนิ่ง ใจสงบ ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ แว่วเข้ามาในหูตลอดเวลา จนน้องตารู้สึกเหมือนว่า ตัวเองจะเป็นโรคจิต จึงนำเรื่องนี้ไปบอกคุณแม่ ซึ่งตอนนี้แม่กำลังนั่งคุยกับคุณยาย แม่ หนูได้ยินเสียงนี้มันมาอีกแล้ว คุณแม่ตะโกนขึ้นมาว่า ก็ให้ลูกมึงไปสิ จะมาจองเวรอะไรกันอีก น้องตาตัดสินใจถามคุณแม่ตรงๆ หลังจากที่สงสัยมาตั้งแต่คราวก่อน ที่คุณแม่ตะโกนขึ้นมา แม่ หนูถามจริงๆเถอะ สรุปเรื่องมันคือยังไง ช่วยคลี่คลายให้ฟังหน่อย ซึ่งคนที่ตอบกลับกลายเป็นคุณยาย และคุณยายเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่น้องตาจะเกิด คุณย่าเกลียดแม่หนูมาก ก่อนที่แม่หนูจะตั้งท้อง มีอยู่วันหนึ่งแม่เกิดอาการท้องบวม เหมือนกับคนท้องขึ้นมา จึงไปตรวจที่โรงพยาบาลฝากครรภ์ ปรากฏว่าพอตรวจแล้วกลับไม่เจอเด็ก ไม่เจออะไรในท้องเลย แต่ท้องมันโตขึ้นมาแบบหาสาเหตุไม่ได้ คงจะเป็นไสยศาสตร์แน่นอน คุณยายก็เลยพาแม่ไปเช็คว่าที่ท้องโตขึ้นมาเนี่ย สรุปมันคืออะไร พอไปเจอหมอผีร่างทรงทำพิธีทุกอย่างอยู่ๆก็มีก้อนลิ่มเลือดก้อนหนึ่งหลุดออกมา ดำๆเน่าๆหมอให้เหยียบแล้วบอกว่าให้มันกลับไปหาที่คนทำ ปรากฏว่าคุณแม่ก็เหยียบและเรื่องทุกอย่างก็จบไป คุณยายก็ถามว่าจำได้ใช่ไหมว่าคุณย่าไม่มีนิ้วที่ข้อเท้าข้างขวา เพราะของที่ถูกทำมา มันถูกเหยียบแล้วก็ด่า แช่งให้มันกลับไปหาคนที่ทำก็คือตัวคุณย่าเอง แล้วของเนี่ยมันไปลงอยู่ที่ปลายนิ้วก้อย แล้วมันก็เน่าเฟะจนคุณย่าต้องตัดนิ้วออก จึงเป็นต้นเหตุว่าน่าจะมาจากของที่ทำใส่หนู พอหนูไม่รับของมันก็ย้อนกลับเข้าตัว 4 ปีผ่านไป คุณพ่อกับคุณแม่น้องตาแยกทางกัน มีอยู่วันหนึ่งน้องตาได้รับโทรศัพท์ มาจากฝั่งทางคุณพ่อบอกว่า มาดูพ่อหน่อย ตอนนี้พ่อโดนของ น้องตาได้เดินทางไปกับพี่สาว อาการของพ่อคือ อยู่ดีๆร่างกายก็ซูบผอม ถ้าเรียกกันตามความเชื่อ ก็เหมือนกับคนที่โดนกระสือกินข้างในไปหมดเพราะซูบผอมมากแล้วก็เหมือนมีใยแมงมุม ยักใยขึ้นตามมือ และด้วยความที่น้องตาอยู่ใกล้ๆกับพี่สาว บังเอิญมีแมงมุมตัวหนึ่ง วิ่งอยู่บนฝ่ามือพ่อ และกระโดดเข้ามาอยู่ที่บนมือพี่สาว น้องตาเห็นดังนั้น ก็เลยปัดเจ้าแมงมุมหลุดไป หลังจากที่ดูอาการคุณพ่อเสร็จ ก็เดินทางกลับมาบ้าน แล้วมาเล่าให้คุณแม่ฟัง คุณแม่จึงบอกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จึงบอกน้องตาว่า แม่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมด และปะติดปะต่อเรื่องให้ฟัง ด้วยความที่คุณย่าไม่ชอบคุณแม่ แล้วคุณย่าน่าจะเป็นคนที่เลี้ยงผีไว้ วันหนึ่งพอคุณย่ารู้ตัวว่า ตัวเองกำลังจะตาย ซึ่งไม่สามารถจะเอาผีพวกนี้ไปด้วยได้ พอแก่ตัวลง ย่าก็เริ่มที่จะปฏิบัติน้อยลง พออะไรอะไรไม่เหมือนเดิม ผีมันก็เริ่มกินจากข้างในตัว มันเหมือนกับต้นกำเนิดของการเกิดปอบที่ว่า เป็นคนผิดครูอะไรประมาณนั้น กินในตัวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายใกล้จะตาย พอจะตายอันนี้เรียกว่า ปอบเชื้อ เขาเกลียดใคร ทำแม่มันไม่ได้ ก็จะทำลูกมันแทน ซึ่งก็คือหลานตัวเองนั่นแหละ เขาไม่ชอบอยู่แล้ว ไม่เชื่อลองนึกย้อนกลับไปดูสิว่า คุณย่าไม่เคยกอดหนู ไม่เคยบอกรักหนู และไม่เคยให้อะไรหนูเลยจริงไหม น้องตาพูดขึ้นมาว่า เขาให้หนูนะ ก็กำไรวันนั้นแหละ คุณแม่ก็พูดขึ้นมาว่า หนูรู้ไหม แม่ไม่เห็นนะ มีแค่หนูคนเดียวที่เห็น เพราะเขาตั้งใจที่จะให้ พอของมันไปไหนไม่ได้ มันก็เหมือนย้อนกลับไป ตามคำที่แม่เคยพูด ก็ให้ลูกมึงไปสิ ทุกอย่างมันจึงไปตกอยู่ที่ลูกชายเขา ซึ่งนั่นก็คือคุณพ่อ แม่คิดว่าพ่อกำลังจะเสียชีวิต แมงมุมตัวนั้น มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่กำลังจะส่งต่อไปให้พี่สาว แต่พอดีว่าน้องตาปัดออก ทุกอย่างก็เลยคลี่คลาย และจบลงตรงที่ว่า น้องตาก็ไม่ได้ไปติดต่อกับพ่ออีกเลย และก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คุณพ่อเป็นยังไงหลังจากนั้น เพราะหลังจากที่พ่อกับแม่แยกทางกันไป เหมือนกับว่าทั้งสองคนจบไม่สวย จึงไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ